โอเคนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผม Bas Gamer TV วันนี้จะมาสอนลงโปรแกรมอัดนะฮะ โอเค อย่าไปสนใจเจ้า Camtasia เนี่ยกำลังอัพไฟล์ของพี่ให้อยู่ฮะ ของพี่นะ แต่ผมใช้มีกับโปรแกรมหนึ่ง ผมใช้อีกโปรแกรมหนึ่งอยู่ไหนวะ ผมใช้ของ Sony Vegas ฮะแฮ่ Sony Vegas แต่มันอยู่นี่หรอกผมเก็บไว้ในไฟล์ไหนไม่รู้แต่ไม่ได้ออกมาในหน้าจอเดสก์ท็อปเห็นไหมหน้าจอเดสก์ท็อปผมลงมามีแค่2ไฟล์มีแค่อกับ bin แค่นั้นเอง bin ในนี้ผมก็มีแต่มันลบไม่ได้ เนี่ยมันกดลบไม่ได้ ผมกดแล้วเนี่ย กดแล้วเนี่ย เห็นไหมกดลบไม่ได้ อันโฟนซันโอเค ก็อันนี้จะมาสอนโหลดโปรแกรมอัด OBS Studio กันนะฮะ แบบฉบับคลาสสิกนะฮะ ไม่ใช่ฉบับตัวเต็มเหมือนที่ผมอัดอยู่ตอนนี้ โอเค มาเขียนไปเลย OBS Studio อย่างนี้ฮะ แล้วก็ผมจะให้ลิงก์ ของเนี่ย ของอันนี้เอาไว้นี่ นี่คือแบบคลาสสิกนะ นี่คืออันตัวคลาสสิกเลย นะ จะเป็นตัวเล็กไม่ใช่ตัวใหญ่ ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์ คนละตัว เข้าไปในนี้ นี่ฮะ เข้าไปหน้านี้ฮะ โอเค ทีมฟอร์เต้เพิ่งโหลดฮะ เพิ่งโหลด โอ เคฮะ แล้วก็กดดาวน์โหลด OBS Studio ฮะ นี่อ่ะ นี่ look for the old window เอ้ย old version เวอร์ชันเก่านั่นเองฮะ นี่ OBS Classic ฮะ ดาวน์โหลดแบบ Classic นี่นะเนี่ยแบบนี้ดู ลิงก์นี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ แล้วกดไปที่ install หรือว่านี้ฮะไฟล์ zip ก็ได้ผมลองอยากดูเป็นไฟล์ zip ชี้สิเป็นยังไง ไม่ไฟล์ zip ไม่เอา เอาเป็น แบบนี้เลยดีกว่า นี่ ดาวน์โหลดเลย ดาวน์โหลด install ผมแนะนำเป็นดาวน์โหลด install ดีกว่านะ นี่แนะนำเลย แนะนำจริงๆ นี่ฮะ แล้วกดไป รอ โอเคฮะ ไมค์ก็ช็อตพอดีเลย สัตว์ช็อตดิ แป๊บหนึ่งฮะ โอเคฮะ ถ้ามีเสียงช็อตแบบ โอเค ปิดไปเลย เพราะผมโหลดไปแล้ว โอเคครับ เข้าไปได้ที่คนเซฟไฟล์ไว้ โอเคฮะ นี่ นี่อยู่นี่ นี่ นี่ เห็นไหมนี่อยู่นี่อยู่นี่ ไฟล์ผมอยู่นี่ และลง ยัง อันนี้ติดตั้งไม่ได้มันจะติดตั้งสำหรับแบบนี้ฮะนี่เป็นถ้าเราแบบ ดาวน์โหลด install จะเป็นอย่างนี้เป็นไฟล์นี้มาเลย ถ้าเกิดเป็นไฟล์ zip ก็คลิกขวาแล้วก็ extract to OBS นี่ฮะแล้วกด double click เข้าไปครับ double click นะฮะ double click เดี๋ยวแป๊บนึงลด เสียงก่อนเสียงมันดังนิดนึง นี่ฮะเมนบอร์ดผมเปลี่ยนนะเป็นกิกะไบต์แต่ก่อนผมใช้ ASUS เนี่ยเรากด next ครับแล้วกด integrate แล้วก็รอดาวน์โหลดนี่แหละฮะมันจะไม่เซฟไฟล์เลยมันจะเซฟไฟล์ไปเองได้4ย้ำนะได้4คือจะใช้ได้4ใคร เต็ม ก็แบบใกล้เต็มแล้วเนี่ยแค่นี้ อย่าไปโหลดมันมันจะเต็มเร็ว ผมเหลือเยอะไง <coughs> ไม่เกี่ยวฮะ ก็กด เดี๋ยวไอ้นี่ทีหลังดิ กดนี่ <coughs> กด finish ฮะแล้วมันจะรันโปรแกรมนี้ขึ้นมานี่ฮะอันแค่นี้ นี่คือของคลาสสิกจะเป็นอันเท่าขี้หมาฮะนี่ดู มาเปรียบเทียบกับอันเท่าควายฮะ อันเท่าขี้หมากับอันเท่าควายฮะโอเคครับมันอันนี้ตอนแรกมันไม่มีนะ แรกเดี๋ยวนึงขอทำความสะอาดไดซีก่อนไดซีมันช่างขยะเยอะเหลือเกิน นี่ clear system for up file yes เมื่อกี้ให้กูเลย30โอเค33ฮะตอนแรกมันจะ มีแค่คำว่าฉากคำเดียวฮะแล้วกดคลิกขวาตรงนะฮะเนี่ย S ไป source แล้วกดนี่ฮะกดเพิ่มฮะแล้วกด Windows ฮะตกลงตกลง แล้วกดคลิกขวาเพิ่มเติมแล้วก็ Motors นี่ ตกลงไปอีกนี่แล้วก็ หรือนี่ฮะเปิด มันจะให้กูกดอีก ไฟล์ ไปแย่ว่ะ ของผมมันเต็มเร็วลองเข้าใจ โอเคก็อย่าไปสนใจมันฮะ โอเคฮะนี่หน้าตาไฟล์นี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะถ้าให้ดูหน้าตาไฟล์ก่อนนะเดี๋ยวอธิบายอีกทีหลัง ถ้าจะเป็น OBS Studio ตัวเต็มจะเป็นมานี่มันจะมีขอบสีขาว มันจะดูสว่างกว่านี่อันนี้จะดูทึบนี่เดี๋ยวไม่เห็นกัน นี่อ้าวมาหายช็อตแล้ว <laughs> นี่ฮะอันนี้ ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวลงไป โอเค ก็ มีสองอันนี้ฮะ ผมจะเอาเข้าไฟล์ตัวนี้ เรียบร้อยแล้วก็มีสองอันนะนี่ต่อไปมาดูนี่กัน ตอนนี้เห็นไหมมันจะไม่เห็นภาพเหมือนอันนี้นะแบบ OBS Studio มันจะ ถ้า อัดหรือไม่อัดมันก็จะเห็นภาพเป็นอันนี้เป็นแบบนี้นะฮะแต่อันนี้มันไม่เห็นใช่ไหมเพราะเรายังไม่ได้เริ่มอัดไมค์ช็อตอีกแล้วครับ กดเริ่มอัดละนี่มันจะแบบมาเป็นอย่างนี้เลยนี่แล้วมันก็จะบอก frame rate บอก ขนาดไฟล์วิดีโอของเรา แล้วก็จะบอก อะไรอีกไหม นาทีฮะในการ record อันใหญ่มันจะบอกเยอะนะ นี่มันบอกทั้งนี่นาที record 6 นาทีละ CPU กินไปเท่าไหร่ FPS 3 เท่าไหร่นะฮะ โอเคอันนี้มี 2 อันนะฮะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วมาดู โอเคฮะ ให้ดูก่อน แล้วก็หยุดอัดไป โอเค มาดูตั้งค่าฮะ นี่ตั้งไว้ตั้งนานแล้วนะ นี่ภาษาไทย ตั้งเป็นภาษาไทยฮะ อยู่แล้วฮะ เราคนถ่ายเราก็ต้องใช้ภาษาไทย อันนี้ live stream ช่อง YouTube ได้นะ เป็นไลฟ์ทั้ง นี่ผมค่า Defender หมดเลยนะ ค่าแบบค่าตั้งเริ่มต้นเลย แล้วก็วิดีโอฮะ ผมใช้การ์ดจอกากๆตัวหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยน เนี่ยผมอยาก เปลี่ยนไฟล์ bitrate เร็วๆ ให้มันเร็วๆฮะ โอเคนำไปใช้ก็ได้ โอเคฮะ แล้วก็เสียงฮะ ใหม่มันก็เซตมาให้แล้วนะฮะ ค่าเริ่มต้น อย่าไปเซตอะไรมากมาย โอเค เราไปขั้นสูงฮะ ขั้นสูงเลยอย่าไปยุ่งกับมัน แล้วก็คีย์ลัดนะฮะ นี่ผมรู้แค่สองผมใช้แค่สองคีย์นี่แหละประจำในการ start record กับ stop record F10 นะฮะ อันนี้นี่ผมโคตรชอบอันนี้เลย เรียกว่า noisy ปรับ noisy นั่นเอง noisy คือเสียงนะฮะ ปรับ volume ของเสียงได้นะฮะ จะให้เป็นแบบไหนอะไรยังไง มาปรับตรงนี้ได้นะ ผมชอบ เนี่ย นี่คือ นี่ฮะ คือเปิดไมค์เนี่ยเอาอัดด้วยเหรอ นี่ฮะ เสียงที่ได้เป็นไง เราไปรอไปฟังกัน โอเค หยุดอัด ไฟล์ผมเซฟไว้ในไดซีนะ ไดซีมาลองมาฟังกันว่าเสียงจะเป็นยังไง
นี่มันได้แบบมาเป็นอย่างนี้เลยนี่แล้วมันก็จะบอก frame rate บอก
ไม่ใช่ นี่เห็นไหม
นี่มันได้แบบมาเป็นอย่างนี้เลยนี่แล้วมันก็จะบอก frame rate
เสียงเป็นไง สุดยอดไหม
บอก ขนาดไฟล์วิดีโอของเรา แล้วก็จะบอก อะไรอีกไหมนาที5ในการ record
ในการบันทึกนั่นเอง โอเค แล้วผมก็ จะเสียเวลาตัดต่ออีกนาน แต่ก็ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมครับ โอเค มีระบบ live stream มันเริ่มบันทึก แล้วก็ แก้ไขฉากฮะ เวลาเริ่มบันทึกเพื่อมันให้แก้ไขฉากได้นี่จะเอาฉากเท่าขี้หมาอย่างนี้หรือว่าเอาฉากเท่าควายฮะ <laughs> โอเค แล้วก็หยุดบันทึกฮะ แล้วก็มีแสดงตัวอย่าง live stream นี่คือแสดงตัวอย่าง live stream โอเค ต่อไปก็ส่วนขยายคืออะไรไม่รู้ครับผมไม่เคยไปยุ่งกับมัน ฉากมันก็จะมีเพิ่มเติมรูปนี่โชว์ข้อความโชว์ โปรแกรมจับภาพวิดีโอคืออะไรวะ นี่อยากรู้จริง อะไรวะ อ๋อ รู้แล้วมันคืออะไร มันคือเว็บแคมนั่นเอง เว็บแคมฮะ ตอนแรกก็นึกว่าอะไร มันคือเว็บแคมฮะ ของดีไหมล่ะ สามารถอัดเว็บแคมได้ด้วย แล้ววันหลังผมถ้าว่างๆนะ อารมณ์ดีก็จะออกกล้องขี้เกียจไหม render นานจังวะ ไม่เป็นไรฮะ ก็เดี๋ยวจบนี่ก็จะไปเล่น นี่แหละ Team Fortress รอพี่จะเล่น โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ครับ บ๊ายบายครับ